น้อมบังคมบรมขัตติยราช เกริกประกาศเกียรติคุณจำรูญผล ทรงสืบราชจักรีวงศ์มิ่งมงคล เฉลิมชนสถาวรอมรคุณ ราชกิจกอบนำธรรมสืบสาร บุญญาธิการปกไทยในไอศูนย์ ราชน้อมเกล้าเทิดพระองค์ทรงจำรูญ พระปรีชาเกื้อกูลพสกไทย ทวยราชน้อมอวยชัยให้พิพัฒน์ เจิดจรัสเฉลิมชนมงคลสมัย อัญเชิญทิพย์เทพอวยพรบวรชัย พระเกียรติก้องเกริกไกรในสากล ขอไตรรัตนล้ำจำรัสเลิศ พรประเสริฐดลฤทัยในทุกหน ทรงพระเกษมเปรมปรีฤดีดล สำฤทธิ์ผลขอพระองค์ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสรวิทย์จันทโสพลพร ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดตราด ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม และข้าราชการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ